สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะล้อมาเจ็ดนี่ครับล้อสุ่มมาเจ็ดตัวนี้มีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับล้อละ 139 บาทครับทุกคนข้างในมันจะเป็นคล้ายๆรถเหล็กรถโมเดลให้เราเก็บสะสมมาลุ้นกันว่าวันนี้พี่กิตจะได้รถอะไรนะวันนี้พี่กิตได้มาเป็นล้อนี่ครับล้อแบบนี้นะ นี่ครับรหัสนี้ครับฮะ BK090123 โอ้รหัสใหม่ตอนนี้ด้วยนะจะได้เป็นรถอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะอันดับแรกเราก็ฉีกพลาสติกเขาออกก่อนนะครับทุกคนนะ เอาพลาสติกออกซะก่อนหลังจากนั้นนะเราก็มา ตัดตัวล็อกนี่ตัวล็อกตัวนี้ออกนะนี่ นะครับนี่นะ เปิดได้ละมาลุ้นกันว่าวันนี้พี่กิตจะได้รถอะไรไปสะสมครับทุกคนครับ ฟึบ ดูแล้วมัน โอ้โหลุ้นนะเนี่ยโอ้โหสีออกดำๆให้เห็นเป็นฟ้าแซมนะอะไรอะไรเปิดดูเลยแล้วกันฟึบ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยนิสสัน GTR นิสสัน GTR Nismo โอ้โหลายพรางด้วยคันที่เป็นลายพรางอะทุกคนโอ้ยังแจมยังแจม <laughs> นี่อะใต้ท้องรถครับทุกคนนิสสัน GTR Nismo GT3 มาจเรตอัตราส่วน1:64 มาจเรต Made in Thailand นะนี่ครับโอ้โห GTR Nismo ซะด้วยอ่ะมาดูรายละเอียดตัวรถจะออกสีดำๆเทาๆเป็นลายพรางนะอยู่ในซีรีส์ลายพรางพี่กิตเคยรีวิวให้ดูซีรีส์ลายพรางนี่ครับนะตัวรถสีดำแล้วก็มีลายสีน้ำเงินเข้มสีฟ้าแซมๆที่ฝากระโปรงมีตัวอักษร Nismo โอ้โหโลโก้ GTR นะครับโคตรแจ่มเลยไฟหน้าพลาสติกจะออกสีรมดำนะครับนี่ครับกระจังหน้ารายละเอียดดีโคตรแจ่มเลยนะด้านข้างโอ้โหล้อขอบสีทองนะล้อ6ก้านสีทองโคตรแจ่มเลยทุกคนดูสิครับ นะครับแล้วก็ด้านข้างก็มีลายพรางสีฟ้าสีน้ำเงินนะกระจกมองข้างนะรุ่นนี้จะเปิดประตูได้ครับทุกคนนี่นะเปิดประตูได้ทั้งสองด้านนะครับมีรายละเอียดภายในห้องโดยสารนะนี่มี roll bar ด้านข้างด้วยนะพวงมาลัยซ้ายนะครับนี่ครับรายละเอียดห้องโดยสารมีครับ อ่ะนี่ครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยมีสปอยเลอร์นะครับแล้วก็ไฟท้ายโดนัทเอกลักษณ์ของ GTR เขาโลโก้นิสสันตัวอักษร Nismo ตัวอักษร GTR แม่ รายละเอียดดีน่าสะสมเลยครับคันนี้นะ ใครชอบนิสสัน GTR อยู่แล้วนี่ไปหาจัดได้นะนี่ไปสุ่มอยู่ในล้อมาเจเล็ตนะล้อละ139 บาทโคตรแจ่มเลยครับทุกคนครับ เปิดล้อวันนี้ได้นิสสัน GTR Nismo ลายพรางคันนี้มาโคตรแจ่มเลยครับทุกคนอย่างสวยเลยนะ <laughs> ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ